ปี สองพันห้าร้อยห้า กรมการพัฒนาชุมชน ประกาศสงครามกับความยากจนในชนบท โดยมีพัฒนากรกระตุ้นความคิด สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และกำหนดวิถีชีวิตของตนเอง จวบจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยยังคงเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำ เศรษฐกิจตกต่ำ เนื่องจากผลกระทบของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ความขัดแย้งทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ และโรคอุบัติใหม่ ซึ่งเป็นตัวแปรใหม่ที่ทำให้ปัญหาความยากจนไม่หมดไปจากประเทศไทย กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยยุทธศาสตร์ภาครัฐในการพัฒนาชนบท ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง และสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เปิดกว้าง และเชื่อมโยงข้อมูลให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม และเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง โดยทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของกรมการพัฒนาชุมชน คือ พัฒนากร ที่ทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีอุดมการณ์ จิตวิญญาณนักพัฒนา สั่งสมความเชี่ยวชาญในการทำงานกับชุมชน มีความสามารถในการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน กรมการพัฒนาชุมชน บริหารราชการโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน ลดขั้นตอน มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล เกิดความคุ้มค่า และอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยโมเดล โฟร์ เอส หนึ่ง Strength การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้สามารถบริหารจัดการและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ด้วยการแก้ไขปัญหาความยากจน สร้างสัมมาชีพชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อลดการพึ่งพา และความฟุ่มเฟือย เลิกอบายมุข ส่งผลให้มีปราชญ์สัมมาชีพชุมชน กว่า สามแสนสามหมื่น คน ผู้นำอชและอช กว่า สองแสนแปดหมื่น คน อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กว่า แปดหมื่นเก้าพัน คน มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กว่า สี่หมื่นสามพัน หมู่บ้าน ครัวเรือนยากจนเป้าหมายได้รับการช่วยเหลือและดูแล กว่า หนึ่งล้านสองแสน ครัวเรือน ประชาชนกว่า สิบสี่จุดห้า ล้านครัวเรือน เกิดความมั่นคงทางอาหาร และส่งเสริมการปลูกผักและสมุนไพรทุกครัวเรือนกว่า สามสิบ ชนิด สอง Steady การส่งเสริมและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง มีเป้าหมายให้คนในชุมชน มีงาน มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการรวมกลุ่ม รวมซื้อ รวมขาย โดยการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือ โอท็อป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เฉลี่ยกว่า เก้าหมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อปี มีเงินทุนชุมชนหนุนเสริมอาชีพกว่า สี่หมื่น ล้านบาท สนับสนุนเงินทุนหนุนเสริมอาชีพสตรีแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ผลิตภัณฑ์ชุมชนกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ผลิตภัณฑ์ ประชาชนมีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป เพิ่มขึ้นกว่า สามแสน ล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจผ้าไทยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท สาม Synergy การสร้างความร่วมมือและส่งเสริมบทบาทเครือข่ายการพัฒนาชุมชน เพื่อยกระดับงานพัฒนาชุมชนให้ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ด้วยการร่วมมือกับ เจ็ด ภาคีเครือข่ายการพัฒนา ร่วมทุน ร่วมค้า เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ดำเนินการภายใต้การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ โดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบเอ็ด ฉบับกับ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยงาน ผ่านการขับเคลื่อนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนและศูนย์ฝึกอาชีพ จำนวน ยี่สิบสอง ศูนย์ ส่งผลให้เกิดกองทุนแม่ของแผ่นดิน กว่า สองหมื่นสี่พัน กองทุน คณะกรรมการศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน หรือ สอช กว่า เจ็ดพันเก้าร้อย คณะ จำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าพัน คน คณะกรรมการพัฒนาสตรี กว่า แปดหมื่นสองพัน คณะ สมาชิกกว่า แปดแสน คน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กว่า เจ็ดพันแปดร้อย คณะ คณะกรรมการเครือข่าย หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เก้าร้อยห้าสิบห้า เครือข่าย คณะกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจ กว่า สองหมื่นเก้าพัน คณะ คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กว่า หนึ่งพันหกร้อย คณะ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน กว่า เจ็ดพัน แห่ง ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา กว่า สี่หมื่น ศูนย์ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่ง ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ตำบล โอท็อปเทรดเดอร์ระดับจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เจ็ดสิบเจ็ด บริษัท โรงเรียนโอท็อป เจ็ด แห่ง โรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต แปด แห่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกว่า สามหมื่น กลุ่ม มีเงินสัจจะสะสมกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท สี่ Specialist พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะสูงและมีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์และเชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน ให้ความสำคัญกับบุคลากรในการปรับตัว ปรับกระบวนความคิด เป็นคนเก่ง คนดี ทันสมัย ใกล้ชิดชุมชน เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นพันธมิตรในการทำงานกับภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วน เปรียบได้ว่า พัฒนากรคือศรัทธาที่เดินได้ เป็นเส้นประสาทสุดท้ายของราชการที่ยื่นไปสัมผัสพี่น้องประชาชน เพื่อมุ่งสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาประยุกต์ใช้กับการทำงานให้มีขีดสมรรถนะสูงและทันสมัย ส่งผลให้เกิดระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ซี ดี ดี Big Data แอปพลิเคชันคลิกชุมชน แพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อการวางแผน ซี ดี ดี อี ไอ เอส พกพา เป็นหน่วยงานเดียวในกระทรวงมหาดไทย ที่ได้รับมาตรฐานระบบการจัดการความรู้ ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด และมาตรฐานระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัย ด้านสารสนเทศ ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบสาม กว่า หกสิบ ปี กรมการพัฒนาชุมชน มีเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นที่จะทำงานเคียงข้างกับพี่น้องประชาชน เพื่อให้หมู่บ้าน ชุมชน เป็นที่ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ อย่างมีความสุขตลอดไป